ทดสอบโม่น้ำแข็งสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับ เป็นแบบฟันเดี่ยวนะครับ ไปถึงตีล้างโม่ก่อนนะครับ เป็นแบบฟันเดี่ยวนะครับ ก็อาจจะระบีเหมือนเดิมนะครับ ก็ถอดฝาแล้วก็ใส่หนึ่งที่สองที่นะครับ ด้านล่างเป็นเครื่องยนต์นะครับ มีแบตเตอรี่ มีเครื่องยนต์ เวลาใช้งานก็ปกตินะครับ เปิดน้ำมันอ่า ก็สตาร์ทได้เลย อ่า ตัวนี้ก็สามารถเอาใส่เป็น ใส่รถอ่าใส่รถได้ หรือว่าทำที่ไฟดับบ่อยๆอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เครื่องใช้งานได้ปกติครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ